วันนี้เรามาเรียนกันนะคะในเรื่องที่เขาเรียกว่า modal particle นะคะ คือเจ้า modal particle เนี่ยนะคะ หรือถ้าในภาษาพูดก็จะเป็น Rede particle นะ บางทีบางตำรามันก็แปลกๆออกไปนะคะ คือเขาจะจัดอยู่ในกลุ่มคำนะคะที่ไม่สามารถแปลตรงตัวได้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เจ้าตัว modal particle เนี่ยมันจะเป็นในระดับที่ สูงกว่าระดับต้นนะคะ เกินกว่า A2 ขึ้นไปก็จะเป็น B1 B2 ขึ้นไปนะทีนี้วันนี้ครูอรก็เอาเป็นบางตัวนะคะที่คิดว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยินเคยได้ยินนะคะ แล้วก็เป็นคำที่ ใช้ในระดับต้นๆได้นะคะ ก่อนที่จะไปนะคะครูบอกก่อนว่าไอ้เจ้า modal particle เนี่ยนะคะ คือ เขาเนี่ยจะไม่สามารถแปลตรงตัวได้นะคะ มันเป็นใช้ในลักษณะที่เป็นการ เพิ่มเขาเรียกว่าอะไรอะตอกย้ำ ความชัดเจนในความรู้สึกนะคะ ใช้ในเรื่องของ emotional คือความรู้สึก หรือนะคะใช้ในลักษณะที่ หมายถึงว่าเอ้ยใช้ในลักษณะที่แบบเฮ้ยเป็นการแนะนำนะคะในการแนะนำรวมถึง เราไม่พอใจคือมันใช้ในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็ ในเรื่องของเช่นบอกว่าเฮ้ยเราอาจจะโกรธเราอาจจะเคืองหรือใช้ในลักษณะที่ บอกความต้องการนะคะขอให้ช่วยเหลือหรือใช้ในลักษณะที่มันสุภาพ หรือใช้ในลักษณะที่เราออกคำสั่งนะคะ หรือนะคะใช้ในลักษณะที่แบบว่าเฮ้ยสนใจไม่แน่ใจ คืออะไรพวกนี้ไอ้เจ้ากลุ่มคำพวกนี้กลุ่มคำที่เขาเรียกว่า modal particle พวกนี้นะคะ มันจะไม่สามารถแปล ตรงตัวได้ แต่ว่าเขาเอามาอยู่ในประโยค ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ตรงกลางระหว่างประโยค เพื่อทำให้ ประโยคมันแบบลื่นไหลหรือแบบให้มันซอฟหรือให้มันแบบ ตอกย้ำในอารมณ์อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันก็อยู่ในสถานการณ์นั้นๆ ที่เราเอาคำพวกนี้ไปใช้ เจ้า modal นะคะ particle เนี่ยนะคะ จะใช้ในส่วนใหญ่เป็นภาษาพูดเท่านั้นนะคะ จะไม่ใช้ในภาษาเขียน เพราะถือว่าเป็นคำที่เป็นไม่เป็นทางการ และถ้าเราอยากจะใช้คำพวกนี้นะคะ เราจะต้องใช้พูดกับ เพื่อนคนสนิทคนในครอบครัวอย่าไปพูดกับแบบลูกค้าเจ้านายหรืออะไรพวกนี้นะคะ สิ่งสำคัญอันอย่างหนึ่งที่อยากจะเตือนคือถ้าเราไม่แน่ใจเราไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะไอ้เจ้าคำพวกนี้เอามาใช้พูดในประโยค ถ้าเราไม่แน่ใจหรือเราไม่รู้ความหมายจริงๆ ว่าประโยคนี้เราพูดออกไปแล้วมันจะหมายถึงอะไร เพราะบางทีมันอาจจะทำให้สื่อเขาเรียกว่าความหมายหรือคนที่รับรู้เนี่ยเข้าใจผิดไปได้นะคะ เอาละค่ะ มาดูตัวแรกกันเลยดีกว่านะคะ ที่ครูอรเอามาให้ดูวันนี้นะคะ นี่นะคะ ครูเตรียมมาทั้งหมดเนี่ยเป็นคำที่คิดว่าเอ้ยเบื้องต้นเนี่ยทุกคนน่าจะพอเข้าใจได้นะคะ ja อ่ะ ja ไม่ได้มีแค่แปลว่า yes ในภาษาอังกฤษหรือใช่หรืออะไรอย่างนี้นะ ยังเอามาใช้ในลักษณะที่เป็น modal particle ด้วยนะคะ หรือไอ้คำว่า schon นะคะหลัง mal เนี่ยใช้ schon schon นี่ก็หนึ่งคำนะ mal นี่ก็หนึ่งคำ แต่ก็ใช้ด้วยกันก็ได้ หรือใช้แยกก็ได้นะ denn นะ denn เนี่ย เรียนกันไปในเรื่องของ Konjunktion คือคำเชื่อมหรือ connector นะคะ denn เนี่ยนอกจากจะเป็นคำเชื่อมแล้วยังเอามาใช้ในรูปแบบที่เป็น modal นะคะ modal particle คือไม่มีความหมายได้ด้วย หรือ doch mal เนี่ยก็คือใช้แยกหรือติดกันก็ได้ หรือ mal เห็นไหมคะ หรือ aber อย่างเงี้ยที่แปลว่าแต่ คือไอ้เจ้า modal particle เนี่ยเขาจะเป็น adverb ก็ได้นะคะ หรือเขาจะเป็นคำเชื่อมก็ได้นะคะ Konjunktion หรือ connector ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราเอาคำพวกนี้มาใช้ในลักษณะที่เป็นเนี่ย modal particle คือใช้ตอกย้ำความรู้สึกในเรื่องของ emotional นะคะ ไม่ว่าจะเป็นประหลาดใจดีใจโกรธโมโหหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะไม่มีความหมาย แต่เขาจะอยู่ในประโยคนะคะ เพื่อให้ประโยคมันแบบ นุ่มนวลนิ่ม soft นะคะ ทุกคนอะครูหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะ เพราะจริงๆอะระดับต้นจะเข้าใจยากมากอะมาดูเลยนะคะ มาดูในลักษณะแรกนะคะ ในลักษณะแรกนะคำว่า ja นั่นเองนะคะคำว่า ja ครูเกือบตกขอบ ja นะคะอ่ะตัวอย่างการใช้ในลักษณะที่ เอ้ย เป็นการตอกย้ำว่าเฮ้ยนั่นง่ายจะตาย เห็นไหมคะ อย่าแปลตรงตัวนะ Das ist ja einfach einfach แปลว่าง่ายๆ ใช่ปะนั่นน่ะ ถ้าเราไปแปลตรงตัวก็คือนั่นใช่ง่าย มันง่ายใช่ อย่างเงี้ยมันไม่ได้ รวมๆทั้งประโยคเนี่ย ja เนี่ยไม่มีความหมายอะไรเลยในประโยคนี้ แต่เป็นการเพิ่มเข้าไปบอกว่า เฮ้ย das ist ja einfach เป็นการเพิ่มในเรื่องของ emotional คือความรู้สึกว่า เฮ้ย นั่นมันง่าย นั่นมันง่าย เห็นไหมแบบนี้นะคะหรือใช้ในลักษณะที่2ในลักษณะที่แบบมีความเคืองๆนิดๆอ่ะแบบไม่พอใจ Das habe ich dir ja gesagt. Das habe ich dir ja gesagt. Ja ในประโยคนี้ก็ไม่ได้มีความหมายอะไร แต่เป็นการตอกย้ำว่า เฮ้ย ก็นั่นฉันก็ได้บอกเธอไปแล้ว มีความแบบขุ่นเคืองใจนะคะ แบบเคืองๆนิดๆ ทุกคนนึกออกปะเออ อย่างเงี้ย Das habe ich dir ja gesagt ก็บอกไปแล้วไงนั่นน่ะ อย่างเงี้ยเห็นไหมคะ มันเอาไปแปลตรงตัวไม่ได้เลยนะคะหรือใช้ในลักษณะที่3ในลักษณะที่แบบโหย Überraschung คือแบบเอ้ยประหลาดใจกึ่งๆ แบบเฮ้ยดีใจนะอะไรเงี้ย โอ้เห็นไหม Du bist ja auch hier อุ้ยเธอก็มาด้วยเหรอเธอก็อยู่ที่นี่ด้วยเหรอ อย่างเงี้ยนะคะ Schön dich zu sehen อุ้ยดีใจนะที่ได้เจอเธอ อย่างเงี้ย ทุกคนนึกออกปะ Ja เนี่ยไม่มีความหมายอะไรเลย เพียงแต่เอามาอยู่ในประโยคนะคะ เอามาอยู่ตรงกลางประโยคเนี่ย เพื่อให้แบบเออประโยคมัน เขาเรียกว่าตอกย้ำในเรื่องของความรู้สึกอารมณ์นะคะ emotional ทั้งหลายนะคะ ให้ประโยคมันแบบลื่นไหล flow อะไรอย่างนี้นะคะ นี่คือการใช้นะคะ อย่า คือคุณจะบอกว่าไอ้ modal particle เนี่ยมันมีแบบโหยเยอะมาก มันไม่ได้มีแค่นี้นะคะ แต่วันนี้หยิบมาแค่นี้นะคะ หยิบมาแค่ นี้ เดี๋ยวก่อนย้อนกลับไป หยิบมาแค่พวกนี้นะคะ เอาละมาดู อย่าไปละอ่ะ มาดู คำที่สองคือคำว่า schon นะคะ schon แล้วก็วงเล็บ mal ใช้แยกหรือรวมกันก็ได้นะคะ มันคนละตัวกับคำว่า schön นะคะ schon ตัวนั้นจะเป็น o แล้วก็มี Umlaut พุงๆนั่นคือสวยงามดีนะคะ ทีนี้เอามาใช้ในประโยคนี้ เช่นนะคะ Das wird schon wieder นะคะประโยคนี้มันหมายถึงว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะคะ นั่นเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น หรือ es wird นะคะ es wird schon wieder เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะคะ แบบ ใช้อ่ะปลอบใจเห็นไหมปลอบใจเพื่อน คือมันจะไม่มี schon ไม่ได้ในประโยคนี้ das wird wieder มันจะประโยคมันดูห้วนๆนึกออกปะ เขาก็เลยเอา schon เนี่ยเข้ามาใช้ das wird schon wieder นะคะ das wird schon wieder อาจจะปลอบใจเดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็หายนะคะ หรือ es ก็ได้นะ es wird นะคะ schon wieder นะคะเดี๋ยวมันก็ดี เดี๋ยวมันก็หาย เดี๋ยวมันก็กลับมาโอเคนั่นเองนะคะ คือแบบ ไม่ได้มีปัญหาอะไร หรือใช้ในแบบลักษณะที่2เห็นไหม ในลักษณะที่บอกว่า schon gut ก็คือแบบ no problem นะคะ no problem ไม่มีปัญหาอะไร โอเค เช่น นะคะ เช่นแบบ ลูกทำน้ำหก แล้วลูกบอกโอ้ยแม่ขอโทษ หนูไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ย แล้วก็นะคะ ist schon gut ก็คือโอเคไม่เป็นไรนะคะ เห็นไหมคะ schon gut นะคะในสถานการณ์นี้นะคะ มันหมายถึงว่าไม่เป็นไรนั่นเอง เห็นไหมคะ มันไม่ได้มีความหมายอะไร มันแปลตรงตัวไม่ได้นะคะ หรือใช้ในลักษณะที่3นะคะ เป็นการตอกย้ำว่า เอ้ย เห็นไหมคะว่า warst du schon mal in Deutschland นะคะ เธอเคยมาเยอรมันหรือเปล่า เธอเคยมาที่เยอรมันหรือเปล่า เคยไปเยอรมันที่หรือเปล่า เห็นไหมคะ เพิ่มนะคะ เข้าไปในประโยค warst du schon mal in Deutschland นะคะ เคยไปเยอรมันหรือเปล่าเธอ เห็นไหมคะ เพิ่มเข้าไปเฉยๆนะคะ จะ ไปบอกว่า warst du นะคะ in Deutschland มันก็ห้วนไปทุกคนนึกออกปะก็เลยเอา schon mal เนี่ยมาไว้ในประโยคเห็นไหมสังเกตว่าไอ้เจ้า modal particle เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ตรงกลางระหว่างประโยคนะคะ จะไม่อยู่ขึ้นต้นนะคะ มันเหมือน เป็นนั่นแหละอย่างที่คุณบอกอะเพิ่มความรู้สึกนะคะให้ประโยคมัน soft ลงนะคะ ตอกย้ำความรู้สึกนะคะ หรือใช้ schon ในลักษณะสุดท้ายคือ du schaffst das schon นะคะ เธอทำมันได้แน่นอนสำเร็จแน่นอนนั่นเองนะคะ คือแบบตอกย้ำว่าเธอทำมันได้แน่เลย schaffst นะคะ มาจากคำว่า schaffen คือสำเร็จแน่นะคะ du schaffst นะคะ das schon เธอทำมันได้แน่นะคะ Ja, ich schaffe das, ich schaffe es, ja, ich schaffe das schon อะไรอย่างนี้นะคะอุฉันทำมันได้แน่นั่นเองนะคะ เนี่ยแหละ คือการใช้ schon นะคะ schon mal นะคะ จะใช้เดี่ยวๆหรือแยกก็ได้นะคะ มาดูตัวต่อมา คำว่า denn นะ denn เนี่ยก็เป็นได้ทั้งคำเชื่อมนะคะ หรือใช้ในรูปแบบนะคะ modal particle นะคะ เช่น ในลักษณะที่เรียกร้องเราสนใจในลักษณะที่เราสนใจในสิ่งที่คนนั้นทำเช่นบอกว่าโอ้ was liest du denn เฮ้ยเธออ่านอะไรอยู่เหรอแอบเป็นในลักษณะที่แบบอยากรู้อยากเห็นสนใจนะคะ was liest du มันก็ห้วนๆนึกออกปะเขาก็เลยบอก was liest du denn นะเฮ้ยเธออ่านอะไรอยู่เหรอเนี่ยในสิ่งนั้นนึกออกปะ หรือใช้ในลักษณะที่สองนะคะในลักษณะที่บอกว่าเฮ้ย ไม่โอเค ไม่พอใจแบบเออแบบกล่าวโทษแบบเมื่อไหร่จะมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Wann kommst du denn? Wann kommst du denn? เมื่อไหร่จะมาเนี่ยเมื่อไหร่จะมานะเออเมื่อไหร่เธอจะมาเห็นไหมอีกในลักษณะหนึ่งที่เป็นการตอกย้ำอารมณ์นะหรือในลักษณะที่ตอกย้ำอารมณ์เหมือนกัน เช่นบอกว่า Was ist denn hier passiert? มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่เหรอ เนี่ยฮะ Was ist denn hier passiert? เห็นไหม อารมณ์ตอกย้ำอารมณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย เออทำไมมันรกไปหมดอย่างเงี้ยเห็นไหมเออ นี่คือการใช้ denn อ่ะตัวต่อมาตัวต่อมา คำว่า doch mal นะคะ doch mal เนี่ย ใช้ติดกันหรือแยกก็ได้นะคะ ตอกย้ำอารมณ์เหมือนกันนะดูตัวอย่างประโยคแรกเลย Probier doch mal ลองสิเนี่ย es schmeckt lecker นะ เออ เนี่ยมันอร่อยนะ Probier doch mal เฮ้ย ลองกินดูดินะคะ กึ่งกึ่ง imperative คือกึ่งกึ่งคำสั่งและกึ่งกึ่งแบบ เฮ้ย เหมือนแนะนำเฮ้ย ลองกินดูดินะคะเนี่ย es schmeckt lecker อร่อยนะแก อย่างเงี้ยนึกออกไหม หรือใช้ในลักษณะที่แบบว่าตอกย้ำอารมณ์ว่า ไม่ค่อยโอเคแบบคือแบบมีเคืองเคืองนิดนิด Ich habe das doch นะคะ schon gestern gemacht ก็คือประโยคนี้มันหมายถึงว่า ก็เมื่อวานน่ะนั่นฉันก็ได้ทำไปแล้วเห็นไหมเคือง เคืองในลักษณะที่ตอกย้ำอารมณ์เคือง Ich habe das doch เห็นไหม schon gestern gemacht ก็คือเมื่อวานเนี่ยไอ้นั่นฉันก็ได้ทำไปแล้วเนี่ย จะมาอะไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนึกออกว่านี่คือการใช้ doch นะคะจะใช้ติดหรือจะใช้รวมกันก็ได้นะ หรืออ่ะในลักษณะแบบที่ 3 ตัวอย่าง Sag doch mal เฮ้ยไหนบอกมาดิ ไหนบอกมาดิคาดคั้นในลักษณะที่ จะหาความผิดกล่าวโทษและ Vorwurf ละนะคะ Sag doch mal เฮ้ยไหนบอกมาดิเออ Warum kommst du so spät? ทำไมเธอมาสายเนี่ยอะ Warum kommst du so spät? นะทำไมมาสาย อย่างเงี้ยเห็นไหมคะในลักษณะที่ต้องการกล่าวโทษนั่นเอง นี่คือการใช้ doch mal มาดูตัวต่อมาค่ะ ตัวต่อมาคำว่า mal นะคะ ใช้เดี่ยวๆก็ได้นะ เช่นในลักษณะที่ให้ประโยคมัน soft นะคะเช่นเรียกลูก komm mal นะคะ komm mal hierher มานี่มานี่อย่างเงี้ย จะไม่ใช้ก็ได้นะ komm hierher ประโยคมันจะห้วนนึกออกปะพอเติม mal เข้าไปปุ๊บมันจะเหมือนแบบ soft สุภาพนะคะเออแบบไม่ห้วนไม่กระด้างอะนะคะไม่เขาเรียกไม่กระด้างนั่นแหละนะคะkomm mal hierher อย่างเงี้ยเออมานี่มานี่เร็วอย่างเงี้ย หรือใช้ในลักษณะที่แบบว่าเฮ้ยไม่แน่ใจ Ich rufe dich mal an นะก็คือพอมี mal เข้ามาในประโยคปุ๊บ ไม่แน่ใจว่าจะโทรหาเธอดีไหมหรือไม่โทรดี หรืออาจจะวงเล็บไว้ในใจ wenn ich นะคะ wenn ich Zeit habe ถ้าฉันว่างนะแต่ถ้าเราบอกว่า ich rufe dich an ก็คือเนี่ยฉันโทรแน่นอนจะฉันโทรหาเธอเอ้ย ich rufe dich an คือฉันโทรหาเธอแน่นอน แต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ย ich rufe dich mal an ก็มันหมายถึงว่า vielleicht อาจจะโทรหรือไม่โทรก็ได้นึกออกไหม เอาล่ะมาดูใช้ในลักษณะที่ 3 ในลักษณะที่บอกว่าเฮ้ย ขอร้องนะคะ ขอร้องแบบสุภาพหรือกึ่งกึ่งออกคำสั่งด้วยแต่เป็นแบบสุภาพ Kannst du mir mal helfen เฮ้ยมาช่วยฉันหน่อยดิ เธอมาช่วยฉันหน่อยสินะคะ Kannst du mir mal helfen เธอมาช่วยฉันหน่อยดินะคะแต่ถ้าบอก Kannst du mir helfen มันกระด้างไปนึกออกปะมันกระด้างไป เลยต้องมีคำว่า mal เข้ามาในประโยค Kannst du mir mal helfen เอ้ยมาช่วยหน่อยแบบนี้นะคะ นี่คือการใช้ mal นั่นเองนะคะ เอาละมาดูนะคะ ตัวต่อมานะคะ ตัว ครูคิดว่าน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยนะคะ ตัวที่ 6 นะคะaber aber เนี่ยนะคะ ก็มันหมายถึงแต่นะคะ ถ้าเป็นในลักษณะของคำเชื่อม แต่ทีนี้เอามาใช้ในรูปของ modal particle ด้วยนะคะ ไม่มีความหมายอะไรเลยนะ เช่นในลักษณะที่แบบประหลาดใจ ว้าว เป็นสิ่งที่คาดไม่ถึง เฮ้ย เพื่อนพูดภาษาเยอรมันได้โคตรดีเลย ว้าว du sprichst นะ aber gut Deutsch นะ เฮ้ยแบบประหลาดใจอะแบบ ตึประหลาดใจอะ Überraschung อะโอ้ เธอพูดภาษาเยอรมันได้ดีเลยนะ du sprichst นะ aber gut Deutsch อย่างเงี้ยทุกคนนึกออกปะใช้ aber ไม่ได้มีความหมายอะไรหรอกนะ มาอยู่ในประโยคอย่างนั้นแหละนะ หรือในลักษณะที่บอกว่าโอ้ das ist aber teuer นะ นั่นมันแพงไปนะเนี่ย นั่นมันแพงนะ มันไม่สามารถมาแปลบอกว่านั่นมันไม่แพง aber แต่แพงเนี้ยมันไม่ได้ มันก็แค่รวมไปในประโยคว่าเฮ้ยนั่นมันแพงนะ เป็นการบอกตอกย้ำว่าเฮ้ย das ist aber teuer นะ นั่นแพงนะ อย่างเงี้ยทุกคนนึกออกปะ แล้วนี่ก็ เป็นการใช้ aber นะ หรืออ่ะนึกได้อีกประโยคหนึ่งอ่ะ โอ้ du siehst aber gut aus อย่างเงี้ยเห็นไหมโอ้เธอดูดีจังเลยอย่างเงี้ยเห็นไหมเอา aber มาใช้ในประโยคเห็นไหม เอาล่ะ เขียนไหมเขียนไหมจะได้เอามาเพิ่มมาอีกอันหนึ่งดีกว่าเนาะ เพิ่มมาอีกอันในประโยคหนึ่งดีกว่านะคะ บางทีก็นึก เห็นไหม Du siehst aber toll aus du siehst aber gut aus อะไรแบบนี้นะคะ เธอดูดีมากเลยอะนะคะ เดี๋ยวครูขอขยับ <laughs> ปรับสไลด์ไปเลย Du siehst นะคะ ค่ะ aber toll ก็ได้นะ เออ ไหม Du siehst aber toll aus นะโอ้เธอดูดีมากเลย gut aus ก็ได้นะคะ อ้าวละและนี่ก็นะคะ6นะคะ ตัวอย่างที่ครูนำมานะคะเห็นไหมคะ มาลองทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะRuf อะไรล่ะ พุงพุงพุง an นะคะ โทรนะคะ อะไรล่ะ Helfen Sie พุงพุงพุง bitte ช่วยฉันหน่อยนะคะ Das ist อะไรล่ะ praktisch เอ้ย นั่นมันแบบว่ามีประโยชน์นะคะหรือ ich mach das อะไรล่ะ พุงพุงพุง Komm อะไรล่ะ vorbei นะคะ wenn du Zeit hast แวะมาดิ ถ้าเธอมีเวลาWas hast du นะคะจึงจึงจึง da mitgebracht เฮ้ย เธอเอาอะไรมาเนี่ยนี่เป็นการลักษณะแบบตอกย้ำ สนใจในสิ่งที่เขากำลังนำมานั่นเองนะคะอ้าวล่ะ ไปดูนะว่าใช้ตัวไหน ไม่ต้องกลัวเฉลยอยู่ด้านล่าง อ้าวล่ะ ทุกคนนะ และนี่ก็เป็นการใช้ modal particle นะคะ อย่างที่ครูบอกไป ถ้าเราไม่แน่ใจนะคะ ว่าเราจะสื่ออะไรยังไงเนี่ย มันไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะหรือนะคะเราจะจำ นะคะ ประโยคต่างๆเหล่านี้นะคะ ที่ครูอรเอามาเนี่ยนะคะ จำ pattern ไปก็ได้นะคะจำ pattern ไปว่าเอ้ยเขาใช้ยังไงนะคะ ถ้าอยากจะบอกว่า นั่นนู่นนี่นะคะเนี่ยเขาใช้ยังไงนั่นเองอ่ะเอาล่ะทุกคนก็ไปลองนะคะ เรียกว่าลองฝึกนะคะ ลองฝึกลองใช้งานกันดูนะคะ